สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้มาเที่ยวจังหวัดเลยนะครับถ้ำผาปู่นะครับพาไปดูถ้ำผาปู่ด้วยกันครับบรรยากาศนะครับ เชิญครับ อ่านี่คือบริเวณถ้ำผาปู่นะครับ จังหวัดเลยนะครับ นี่องค์พระนะครับ องค์พระนะครับ ที่สักการะนะครับ อยู่บนยอดเขานะครับ ตรงโน้นมี เศียรพระด้วยครับ เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆครับ อ่าอันนี้หลวงพ่อเศียรนะครับสักการะอ่า สาธุขอให้ลูก ได้แต่สิ่งดีๆเจอสิ่งดีๆนะครับปู่ อ่าบริเวณตรงนี้เป็นถ้ำผาปู่นะครับ ลงไปข้างล่าง เดี๋ยวลงไป กินกินค้างคาวเนาะ
กินฉี่ เปิดขึ้นแล้วเราก็ยูทูบเปิด
อ้าว
ฉี่เกียร์ครับ
อ่าตอนนี้เราก็มาถึงถ้ำผาปู่แล้วนะครับ มากราบสักการะแล้วก็ขอพร นะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับเพื่อเป็น อนุสรณ์ ให้กับชนรุ่นหลังเผื่อไว้ดูนะครับถ้ำผาปู่ที่จังหวัดเลยนะครับ บริเวณพิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็น้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้ำผาปู่นะครับ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ โน่นหลายชั้นเลย ลองตามขึ้นไปครับ เออเหนื่อยเลย อ่าขึ้นมาบริเวณข้างบนแล้วครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างนู่น เห็นแต่ยอดหลังคานะครับกุฏิ อันนี้ก็ทางไปข้าง ข้างหลังนะครับแต่เป็นทาง ชำรุดแล้วนะครับไม่ขึ้นไปอันนี้ก็คือ โน่นถ้าขึ้นไปอีกชั้นนะครับตอนนี้ไม่อนุญาตให้ขึ้นไปนะครับ อ่า อันนี้บริเวณ อ่าภูเขานะครับ ภูเขา อันนี้ก็เป็น หลวงตาบัวนะครับท่านท่านได้มา วิปัสสนาที่นี่นะครับ ก็เลย ให้ระลึกนึกถึงท่านนะครับ อันนี้คือด้านบนนะครับ ตอนนี้กำลังจะลงไปแล้วนะครับ กำลังจะลงไปนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรอยนะครับ รอยพระพุทธบาทนะครับ นะ ถ้ามองลงไปนู่นก็จะเห็น นะครับ ผู้คนที่หลั่งไหลมานะครับ ศึกษาดูงานนะครับทัศนศึกษานะครับ อ่ะเดี๋ยวลงไปครับลงไปข้างล่าง เมื่อกี้ขึ้นมาเหนื่อยมากเลย ครับ อ่าอันนี้คือเลี้ยวลงไปนะครับไกลมากนะครับ เหนื่อยมากนะครับมุมด้านบนนะครับ เดี๋ยวลงไปครับ อ่าลงมาบริเวณรอบๆครับอืมข้างล่างแล้วนู่นที่เมื่อกี้ที่มองขึ้นไปครับอยู่ด้านบน ครับ ลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะไปที่รถแล้วนะครับตอนนี้ สวัสดีครับลุงชาญผ้าเบิง Channel มาแล้วมาแล้วครับมือนี้ผ้ามาเที่ยวนะครับถ้ำผาปู่นะครับจังหวัดเลยนะครับ นะครับแล้วก็เห็นบรรยากาศนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านก็ มาเยี่ยมชมน้ำกันเด้อครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ